โครงการเสียงดีมีสาระ เสนอตอน การจัดซื้อจัดจ้าง โดยส่งกำลังสายแพทย์โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างปฏิบัติตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การจัดซื้อจัดจ้าง หมายความว่า การดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุโดยการซื้อ จ้าง เช่า แลกเปลี่ยน หรือโดยนิติกรรมอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง พัสดุ หมายความว่า สินค้า งานบริการ งานก่อสร้าง งานจ้างที่ปรึกษา และงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง รวมทั้งการดำเนินการอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สินค้า หมายความว่า วัสดุ ครุภัณฑ์ ที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง และทรัพย์สินอื่นใด รวมทั้งงานบริการที่ร่วมอยู่ในสินค้านั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการต้องไม่สูงมากกว่ามูลค่าของสินค้านั้น การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐ ต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐ และต้องสอดคล้องกับหลักการดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุ้มค่า สอง โปร่งใส สาม มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สี่ ตรวจสอบได้ การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุอาจกระทำได้โดยสามวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ได้แก่ การที่หน่วยงานของรัฐเชิญชวนผู้ประกอบการทั่วไปที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยรัฐได้กำหนดยื่นข้อเสนอ การซื้อหรือจ้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปกระทำได้สามวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิธีการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ อี-มาร์เก็ต เป็นการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าในกรณีวงเงินเกิน ห้าแสน บาทขึ้นไป ซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณลักษณะเฉพาะ ไม่ซับซ้อน และมีมาตรฐาน เช่น กระดาษ ตลับหมึก แฟ้มเอกสาร เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องปรับอากาศ หรือสินค้าอื่นที่ได้กำหนดไว้ในระบบ อีแคตตาล็อก สอง วิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ อี-บิดดิ้ง เป็นการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการในวงเงินเกิน ห้าแสน บาทขึ้นไป และไม่ได้กำหนดใน อี-มาร์เก็ต เช่น เครื่องมือแพทย์ เวชภัณฑ์ยา งานก่อสร้าง งานวงระบบสารสนเทศ เป็นต้น และ สาม วิธีสอบราคา เป็นการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าในกรณีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน ห้าล้านบาท ซึ่งในกรณีที่ไม่สามารถจัดซื้อจัดจ้างด้วย อี มาร์เก็ต อี บิดดิ้ง เนื่องจากพื้นที่นั้นไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สอง วิธีคัดเลือก ได้แก่ การที่หน่วยงานของรัฐเชิญชวนเฉพาะผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขหน่วยงานของรัฐที่กำหนด ซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สาม ราย ให้เข้ายื่นข้อเสนอ เว้นแต่ในงานนั้นมีผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดน้อยกว่า สาม ราย การจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีคัดเลือกสามารถใช้ได้ สาม กรณีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้ว แต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือข้อเสนอนั้นไม่ได้รับการคัดเลือก สอง พัสดุที่ต้องการจัดซื้อจัดจ้างมีคุณสมบัติเฉพาะเป็นพิเศษหรือซับซ้อน หรือต้องผลิต จำหน่าย ก่อสร้าง หรือให้บริการผู้ประกอบการที่มีฝีมือโดยเฉพาะ หรือมีความชำนาญเป็นพิเศษ หรือมีทักษะสูง และผู้ประกอบการนั้นมีจำนวนจำกัด สาม มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้พัสดุนั้น อันเนื่องมาจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดหมายได้ ซึ่งหากใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป จะทำให้ไม่ทันต่อความต้องการใช้พัสดุ สี่ เป็นพัสดุที่โดยลักษณะของการใช้งาน หรือมีข้อจำกัดทางเทคนิคที่จำเป็นต้องระบุยี่ห้อเป็นการเฉพาะ ห้า เป็นพัสดุที่จำเป็นต้องซื้อโดยจากต่างประเทศ หรือดำเนินการโดยผ่านองค์การระหว่างประเทศ หก เป็นพัสดุที่ใช้ในราชการลับ หรืองานที่ต้องปกปิดความลับของหน่วยงานของรัฐ หรือเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ เจ็ด เป็นงานจ้างซ่อมพัสดุที่จำเป็นต้องถอดตรวจให้ทราบความชำรุดเสียหายก่อนจึงจะประเมินค่าซ่อมได้ เช่น งานจ้างซ่อมเครื่องจักร เครื่องมือกล เครื่องยนต์ เครื่องไฟฟ้า หรือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ สาม วิธีเฉพาะเจาะจงได้แก่ การที่หน่วยงานของรัฐเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานของรัฐกำหนดรายใดรายหนึ่งให้เข้ายื่นข้อเสนอ หรือให้เข้ามาเจรจาต่อรองราคา ทั้งการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุกับผู้ประกอบการโดยตรงในวงเงินเล็กน้อยตามที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามความในมาตรา เก้าสิบหก วรรคสอง การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงสามารถใช้ได้ เจ็ด กรณีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ทั้งวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป และวิธีคัดเลือก หรือใช้วิธีคัดเลือกแล้วแต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือข้อเสนอนั้นไม่ได้รับการคัดเลือก สอง การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่มีการผลิต จำหน่าย ก่อสร้าง หรือให้บริการทั่วไป และมีวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งไม่เกินวงเงินตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ทรวง สาม การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่มีผู้ประกอบการซึ่งมีคุณสมบัติโดยตรงเพียงรายเดียว หรือการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือผู้แทนผู้ให้บริการโดยชอบด้วยกฎหมายเพียงรายเดียวในประเทศไทย และไม่มีพัสดุอื่นที่ใช้ทดแทนได้ สี่ มีความจำเป็นต้องใช้พัสดุโดยฉุกเฉิน โดยเฉพาะเนื่องจากเกิดอุบัติภัยหรือภัยธรรมชาติ หรือเกิดโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายที่ว่าด้วยโรคติดต่อ และการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป หรือวิธีคัดเลือกอาจก่อให้เกิดความล่าช้า และอาจทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ห้า พัสดุที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้างเป็นพัสดุที่เกี่ยวพันกับพัสดุที่ได้ทำการจัดซื้อจัดจ้างไว้ก่อนแล้ว และมีความจำเป็นต้องทำการจัดซื้อจัดจ้างเพิ่มเติม เพื่อความสมบูรณ์หรือเนื่องจากในการใช้พัสดุโดยมีมูลค่าของพัสดุที่ทำการจัดซื้อจัดจ้างเพิ่มเติม จะต้องไม่สูงกว่าพัสดุที่ได้ทำการจัดซื้อจัดจ้างไว้ก่อนแล้ว หก เป็นพัสดุที่ขายทอดตลาดโดยหน่วยงานของรัฐ องค์การระหว่างประเทศ หรือหน่วยงานของต่างประเทศ เจ็ด เป็นพัสดุที่เป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างซึ่งจำเป็นต้องซื้อเฉพาะแห่ง การบริหารพัสดุ หมายความว่า การเก็บ การบันทึก การเบิกจ่าย การยืม การตรวจสอบ การบำรุงรักษา และการจำหน่ายพัสดุ หนึ่ง ให้หน่วยงานของรัฐจัดให้มีการควบคุมและดูแลพัสดุที่อยู่ในความครอบครองให้มีการใช้และบริหารพัสดุที่เหมาะสม คุ้มค่า และเกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานของรัฐมากที่สุด สอง การดำเนินการตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งรวมถึงการเก็บ การบันทึก การเบิกจ่าย การยืม การตรวจสอบ การบำรุงรักษา และการจำหน่ายพัสดุ ให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด